แคป่า แคป่านะคะทุกคน นี่ร่วง มื้อเช้าเก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วมันร่วงมาอีกต้นนี้กินเบิดปี เนี่ยบ่เห็นดอก เนี่ย แล้วมันก็ร่วงตลอดเลย เห็นบ่ นี่เห็นบ่ ร่วงทุกวัน ยามเช้ามาก็ร่วง เนี่ย บานเต็มเลยทั้งต้น มื้อเช้ามาก็ร่วงมาแนวนี้ล่ะ แคป่ากินแล้วเป็นยา หวานเป็นลมขมเป็นยา